ทำแบบนี้มีเงินใช้ตลอดเวลาแน่นอน ใครเคยเจอปัญหานี้บ้างไหมคะ เวลาจะซื้อของหรือเวลาจะใช้เงินเนี่ยรู้สึกว่าคิดมากนะคะ รู้สึกเครียดไปหมดเลยว่าโหเงินมันเหลือน้อยจังเลย เงินมันไม่มีนะคะโอ้โหเงินใกล้จะหมดแล้ว เงินหายากมากๆนะคะ ถ้าใครเคยเจอแบบนี้ ลองฟังคลิปนี้ของครูแมรี่ดูนะคะ รับรองว่าเป็นเคล็ดลับที่ไม่เคยมีใครบอกคุณแน่นอน นั่นก็คือการที่เรานะคะคิดถึงเรื่องเงินแบบไหน มันก็จะเป็นแบบนั้น นั่นก็คือให้เราคิดเสมอนะคะว่าโอ้โหเงินมันหาง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเงินก็มีใช้นะคะ เดี๋ยวเราก็มีเงินเข้ามาตลอดเวลานะคะ ที่สำคัญก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยเคยถูกผู้ใหญ่นะคะ สอนมาว่าเงินมันหายากนะ ต้องเก็บเงินดีๆนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ใช้ยามที่เราขัดสนยามที่เราลำบากนะคะ พูดให้เราฝังหัวเรามาตลอดเลยว่าเงินมันหายากใช่ไหมคะ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดค่ะทุกคน ให้เราคิดใหม่แล้วก็ทำใหม่นะคะ เหมือนครูแมรี่เองก็เหมือนกัน เป็นคนที่ไม่เคยกังวลเรื่องเงินเลยนะคะ เวลาที่ครูแมรี่จะใช้เงินเนี่ยทุกๆ ครั้งนะคะ ครูแมรี่จะกดตังใส่กระเป๋าอย่างน้อยนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทเนี่ยเป็นเลขสวยนะคะ จะกดเงินใส่กระเป๋าไว้ตลอด ไม่ทำให้กระเป๋าเนี่ยไม่มีเงินนะคะ หลายคนเพื่อนๆน้องๆครูแมรี่หลายคนเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบกดตังใส่กระเป๋านะ เขาบอกว่าไม่อยากเก็บตังไว้เยอะ ไม่อยากกดตังเยอะนะคะ พอจะใช้เงินเปิดกระเป๋ามาทิ้ง อ้าว ตังไม่มีนะคะ มีเงินอยู่ ยี่สิบ บาท มีเงินอยู่ร้อยเดียว เราลองคิดดูนะคะ ความรู้สึกของเราเวลาที่เราเปิดกระเป๋าตังแล้วเราจะซื้อของอะไรสักอย่าง เวลาที่เราจะใช้เงินเนี่ย ไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋า ความรู้สึกของเราเป็นยังไงคะ จะรู้สึกโอ้ ตังไม่มีใช่ไหมคะ แวบขึ้นมาเลย เออ ตังหมดละนะคะ มันเป็นคำพูดที่เรียกว่าถ้ากฎของแรงดึงดูดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นความคิดลบ ความรู้สึกลบๆ ความรู้สึกที่มันแย่กับเรื่องเงินนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูแมรี่จะแนะนำทุกคนเลยนะคะ ให้เรากดเงินใส่กระเป๋าไว้นะคะ แล้วก็บอกกับตัวเองเสมอว่าเนี่ยฉันมีตังใช้ตลอดเวลาเลยนะคะ ฉันมีอยู่เงินอยู่เต็มบัญชีเลยนะคะ เวลาทุกครั้งที่เราจะใช้เงิน ไม่ว่าเงินเราจะมีมากหรือน้อยนะคะ ให้เรารู้สึกกับเงินนั้นว่า โอ้โห ฉันมีเงินตั้ง ยี่สิบ บาทแน่ ฉันมีเงินตั้งร้อยบาทแน่ ฉันมีเงินตั้งพันหนึ่งแน่นะคะ เพราะฉะนั้นทุกจำนวนเงินที่มีอยู่ในกระเป๋าที่เรามีอยู่เนี่ย ให้มองว่ามันเยอะมากๆ มันดีมากๆเลย โอ้โห เรามีเงินเหลือตั้งเยอะแน่นะคะ ความรู้สึกดีๆแบบนี้แหละค่ะ มันจะดึงดูดเงินเข้ามาหาเรา แล้วทำให้เราเนี่ยเป็นมิตรกับเงินนะคะ เงินหรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าแรงดึงดูดเนี่ย เขาจะเป็นพลังบวกนะคะ ที่จะดึงสิ่งต่างๆ ให้เข้ามาหาเราอย่างที่เราคิดเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมีเงิน เราก็ต้องคิดเรื่องเงินให้เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เงินหาง่ายนะคะ เงินของฉันมีใช้ตลอดเวลา เดี๋ยวเงินก็เข้ามานะคะ อย่ากังวลเรื่องเงินเด็ดขาด เพราะเงินไม่ชอบคนที่เครียด ไม่ชอบคนที่กังวลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้ความลับนี้นะคะ ให้ทุกคนกลับไปลองเปลี่ยนวิธีการคิดและวิธีการทำเกี่ยวกับเงิน แล้วได้ผลยังไงกลับมาคอมเมนต์ให้ครูแมรี่ฟังด้วยนะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกด ไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ